ขอน้ำตาน้องเพนด้วย
ลุกไปให้เพลงเลยเลยปังๆลุกแทบไม่ขึ้น <laughs> หัวเข่างอยืดไม่ออก <laughs> จดดิ
น้ำตามังคุด ร้องไม่ได้ ใจ หา ย
ไม่ยอมตัดใจจดดิ
เมื่อวันลาจา
อะไรนะ ไม่ยอมตัดใจ
กน้ำตาไหลพราก วันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชน และสาวมหาชัย
เพลงเดียว
ต่างยืนร้องไห้
เอาพี่ป้อมไง
รถไฟ
รอไปก่อนพี่ป้อมเดี๋ยวหนูไปเปิดให้ฟังพรุ่งนี้
แล่นไกล น้ำตา
อาจจะขึ้นไปอีกเด็กน้อยอ่ะ
โอ้ยโหลโหลโหล ขึ้นมาทำไม อ๋อแม่สั่งขึ้นมาอ๋อ
ขึ้นมาทำไมแม่ผลักขึ้นมา
มา เอาคุณแม่ให้น้องขึ้นมาถ่ายรูปนะ โลกของพึ่ง เออ โลกสุดสวย แม่ต้องถ่ายกล้องหลังให้น้องไหมฮะ ถ่ายกล้องหลังนะ แล้วแต่แม่นะลอง
พี่ฉันธนาจะออกไปใส่แหวนเหรอฝากไปด้วย
โอเค ก่อนที่จะไปเพลงช้ากันนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดป้อมวิเชียรโชติการามและพระราช
มารับพี่หน่อยอยากไปหา
ปริยัติคุณและศิษยานุศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โลกของพึ่งด้วยเมื่อกี้โลกสุดสวยอันแสนว่างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกของชีวิตยังต้องมีเดือดร้อน จำได้นะ แล้วนะ สุดท้ายจะไม่เจ็บ ร้องยังไงนะ ร้องไงนะฮะ เฮ้ยให้กำไรมาด้วย ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
อะไรปีเสียไหมเนี่ย
มาลัยปีเสีย
ปีเสียเปล่า
กำไรปีเสียเหรอ
โอ้โหน้องคนนี้ไปเจอหน้าผากมาแล้วปากหวานมาก ขอบคุณครับ ก็เธอเรื่องพศด้วยฉันรักเธอ แป๊บนึงรักเธอสุดๆไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ อะไรนะ วันจะได้คำตอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เอาเวทีใจนะได้ได้ ยืนมองเรือนหอ เขาอยู่ภายใน เพราะเขาดับไฟหัวใจแทบกั้น
สาวๆเขาขอเหรอ
ต่อไหมต่อไหม พอแล้ว
สาวๆเขาขอมา
ให้ วิ
ฮายัต
วรา น้ำตารินหลัง ต้องรีบหันหลังเดินห อะไรนะ จดมาแต่น้ำหอม
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอ เสื้อม่วงคนเดียวไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
ฮะ พูดพูดไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาพัดป้องปากพูดโอ้โห
ไม่ได้ ทีมชนเข้ามาสีฟ้ากันมาม่วงอยู่คนเดียว
ไอ้จดน้ำหอมถ้าใส่ซองพร้อมแหมหน้ารูปแบบแล้วเกินใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าฉลอง ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด นะ ไม่งั้นฉันจะไม่ยอมโอบกอดว่าหอมและอ่านตาหวานด้วยนะ อะไรนะ เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับโอ้โห
เพลงอะไร
จับ จ๋า อะไรนะ รักครึ่งทาง มีรักหนึ่งเดินครึ่งทาง ต้องมารักการแยกทางไปได้
อะไรของพี่
ไม่ ปราณีเป็นแฟนเศรษฐีหน้า ปล่อยฉันไว้ร้องไห้ทิ้งหัวใจ
พี่ป๊อปรอไปก่อน ดูเนี่ยคิวเพลงเยอะส่งไปยังไม่ได้ร้องเลยเนี่ย
ไร้ วิญญาณขอบคุณครับ
เพลงอะไรนะของเขาอ่ะ
นานเท่าไหร่ก็รอไง
ครับ อันนี้ก็ได้ครับ บอกขอค่าฉลองด้วยเมื่อกี้ พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพี่ยอมยามยาก
ว่าน้องส่งโพยหน่อย
ออกทะเลจ้า ปลามาฝาก
ทีมชลบุรีนะคะ
แม่คุณขวัญใจพี่ยาก
มาลัยขึ้นแล้วนะคะ
รับของฝากจากพี่ได้ไหม ไม่ลดไม่ลดเลยเหรอ
มาได้ยังไงคะสวัสดีค่ะลูก
อะไรนะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
ไม่ต้องเอาปลาเอาเหล้ามาพอ
อ๋อ แม่นีเหรอว่าเสียงเจ้าเจ้าอยู่
โอ้โห ขอบคุณมาก
เขาเห็นไปทำบุญอยู่เมื่อกี้
ลงมาหน่อยนะ
อ่า เห็นอยู่ว่าลงรูปเมื่อกี้นี้แสดงว่าเดินเข้ามา
โอเคครับ ขอเพลงข้าตัวคนดีด้วยทำไมต้องเธอ แต่เดี๋ยวขอร้องหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันนะ วันนี้เพลงช้านะขอเสนอบทเพลง